โอ้โห นี่ ขาวๆเหลือบๆอยู่ในรูนี่
ไอ้เหลือง
โอ้เหลืองอ๋อยเลยน่ะมา ดูกระบอกนี้นะ นี่ ดังคึบเลย เนี่ย
โดนแล้ว
เอา อุ้ยหนักอยู่หนักอยู่โอ้โห แม่วันนี้ปลาไหลแต่ละตัวโอ้โห โอ้ยค่อยๆขยันออกมาโอ้โหดู โอ้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้พากันมากู้กระบอกดักปลาไหลอีกแล้วนะครับ หมายใหม่หมายใหม่ โดนไม่โดนได้ไม่ได้เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับผม วันนี้มากันครบทีมเหมือนเดิม3 คนครับ4 คนดิ พี่โลดแม็กพานมิตรแล้วก็ช่างณเดชน์นะครับผม ไปครับไปลุ้นกัน หมายก็จะเป็น ร่องน้ำตามร่องสวนนะครับมาดูกัน เงียบอะ ไม่ได้นะครับกระบอกแรก มาดูกระบอกนี้นะ ร่องสวนเล็กๆเนี่ยครับ เป็นไง โดนเหรอ
โดน
เอามาแล้วครับหนึ่ง
แน่นเลยแหละ
หนักวะ ไหนลองถือหน่อย
เอาเถอะ
ลุโอ้โห นี่ ขาวๆเหลือบๆอยู่ในรูนี่ มาแล้วครับตัวแรกโอ้หนักอึบเลยเว้ย
อู้หนัก
ใหญ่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  <laughs> มาดูฝั่งพี่โรดบ้างครับ
โดนแล้วพี่เด็ด
ฮะ
โดนครับ
อู้ อะไรเทน้ำให้หมดก่อนในดูเสียงโดนไหม
โดนครับ
เอ้าอู้น่าจะหนักอยู่นี่ ใหญ่ไหม
ไอ้เหลือง
โอ้เหลืองอ๋อยเลยน่ะมา เอาพันมิตรอยู่ไกลๆตรงนู้นครับนน
เล็กกว่ากระบอกเมื่อกี้หน่อยครับ
อ๋อนี่อยู่นี่ครับ อ้าวมา มีไหมครับกระบอกนี้ โดนนะโอ้โหดิ้นอยู่ ตัวน้อยเหรอ นี่ ดังคึบเลย เนี่ยโอ้ยโอ้ นี่หนักมากๆครับ เนี่ยดู ตัวใหญ่แน่นอนโอ้ย สุดๆเลย <laughs> นี่ดิ้นครึ่งนี่ ฝักเนี่ย แทบไม่มีอากาศข้างในครับ <laughs> โอ้โห สุดยอด และนี่ก็ยังได้อีกเนี่ย นี่ดิตัว เหลือบๆนี่ หมายใหม่ก็น่าจะพอหมานอยู่นะวันนี้ โอ้สุดยอดครับ หุยน้ำหรือหุยปลาไหล
ใจ
ฮะ
ปลาไหล
โดนเหรอ
ดูนะ
เอาอุ้ย อุ้ยหนักอยู่หนักอยู่ อุ้ย
ตอนแรกนึกว่าน้ำ
<laughs> เดี๋ยวดูฝั่งพี่โรจน์บ้าง พี่โรจน์เอามาดักตรงนี้เท่าไหร่สองกระบอก
สองกระบอก
ได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยอ่ะตามิดกระบอกสุดท้ายนะ
ครับผม
ดูตามิดหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
สนั่นเลย
อุ้ย โอ้โหตรงนี้พานิดโดนสองกระบอกติดติดเลยครับ เอา โตปะหนักเหรอ อ่ะเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวกลับไปลุ้นกันอยู่ที่บ้าน วันนี้ใครจะชนะนะสามนายพรานครับผม <laughs> พอได้กับข้าวแล้วอย่างนี้เนาะ อ่ะไปครับผม <laughs> มาแม็กโดนนะเอา
เอ้า ตายด้วย
ตายเหรอ เดี๋ยวดูนะ ดูนะอุ้ยตัวนี้โต
เอ้าตายด้วยเหรอ อุ้ยมันตายง่ายอ่ะ
เฮ้ย ตัวนี้ไม่หลุดครึ่งโลครับนี่ โอ้ยทำไมตายทั้งคู่เลย
เออ
เอ๊ะเป็นยังไงนะปลาไหล สองตัวนี่ก็เกือบโลแล้วเนี่ยนำมาเล่นไปครับมา
เอามันหัวมาหางมาใช่ไหม
ตัวอ๋อตัวหนึ่งโอ้ของพี่โรจน์ไม่ตายเว้ย ไหลใหญ่ไหลเล็กนะ <laughs> อู้ตัวนี้พี่โรจน์ อู้ อุ้ยสองตัว สวยๆสองตัวเลยครับอ่ะบอกสุดท้ายเหรอ
ครับผม
ดูอันนี้
บอกนี้
ค่อยๆ
ดูให้ดีก่อน รู้เปล่า
<laughs> ค่อยๆอุ้ย
เออมันเลื่อยเข่าดู
ค่อยๆขยันออกมาโอ้โหดู โอ้ย อุ้ย ของพี่โรจน์ตัวนี้ใหญ่กว่าของแม็กอีกนี่ ดูโอ้โห โอ้ทุกคน ตัวนี้นี่ไม่น่าหลุด 6-7 ขีดอีกมั้งพี่โรจน์เนาะ
ครับ
ไฟโอ้โหดูปลาไหลแต่ละตัวครับนี่โอ้โห
เล็กใหญ่พอๆกัน
แม่เอ้ย นี่ โอ้ ดูนี่ตวงนี่ เอาพันมิตรเทมาตวงแล้วใช่ไหมนี่
ตัวนึงก็
ไซส์ย่อมๆอยู่อ่ะ มา เป็น ตัวเดียวอ่ะ
มีแต่ตัวเดียวทั้งนั้น
เฮ้ยในพานได้หลายกระบอกกับเพื่อนนะเนี่ย นี่โอ้พี่โรจน์ของพี่โรจน์ออกมาอีกแล้วเนี่ย <laughs>
อยากจะไปดูของพี่นิดเด็ก
เออ โอ้โหดูตัวเนี่ยโชว์ทิ้งนี่โอ้โห เอา ไปก่อน พันมิตรจะมีใหญ่ๆเขาบ้างไหมเนี่ย
ไม่น่าจะมีใหญ่
โอ้ตัวสวยๆอยู่นะของนายพานเนี่ย อะไรแล้ว3-4แล้วนี่ อ่ะ มาต่อครับ โตว่าอุ้ยตัวนี้โตหน่อยเนาะนี่ โตโอ้โหดู โอ้ โตอยู่ครับโตอยู่ อ่ะ ไหนดูดิอ่ะมาค่อยๆเท ออกไหม โอ้ย ใจเหมือนกันโอ้โห นายพานนี่ โอ้ใช้ได้ครับ มากระบอกสุดท้าย ดูนะ ท้ายใหญ่เปล่า หนักเปล่าโอ้ยน่าจะใหญ่เหมือนกันครับโอ้โห แม่วันนี้ปลาไหลแต่ละตัวโอ้โหทุกคน อยากจะลองเอาตัวของวิโรจน์ชั่งดูหน่อยเนาะใหญ่สุดของวันนี้ครับ ดูสิ ถึงครึ่งโลไหมน่าจะเกินอยู่เนาะ อะไร อู้7 ขีดครับผมแหม เนี่ยในเรื่องของแม็กจับของแม็กช่างนะ ของแม็กตายครับเสียดาย อ้าว โอ้7 ขีดเหมือนกัน โอ้โห2 ตัวกิโล4นะนี่เนาะ
ใช่ครับ
แม่ปลาไหลวันนี้ครับนี่ทุกคนดูอ่ะเทลงมาพี่ ใครอยากเห็นปลาไหลใหญ่ๆก็มากันอีกแล้วครับคลิปนี้ นี่อ่ะ นี่ แล้วก็ชุดนี้ของนายพานโตสุดสู้เขาไม่ได้แต่อาศัยได้หลายตัวแล้วนายพานเนาะ โอ้ ชนะเลิศนะวันนี้นายพาน <laughs> นี่
ใช้ได้เยอะกว่าเขา
แต่ว่าไซส์มันไม่โตเท่าเขาแต่ก็ไม่เล็กหรอกเนี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวของแม็กเนี่ยเนาะไปทำกับข้าวก่อนเลยนะครับเพราะว่า มันตายแล้วแต่ว่ายังสดปิ๊งๆนี่ เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยปลาใหญ่ไหลใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยก็ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม เท่านี้ก็โอ้หลายๆมื้อแล้วนะนี่ <laughs> ใหญ่มากๆครับวันนี้ ครัวพื้นบ้านเรามาพบกับสาวหนองคายนะ
ค่ะ
สาวหนองคายจะทำเมนูอะไรครับ
ปลาไหลนาย่างญี่ปุ่นค่ะ
ก็เมนูนี้เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากๆนะเปียว ให้เอาปลาไหลไทยบ้านเราเนี่ย เอามาย่างแบบญี่ปุ่นดูกันหน่อยเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้จัดให้แล้วนะ <laughs> อ่ะมาเริ่มย่างกันครับเดี๋ยวเราบอก ส่วนผสมด้วยก็ มั่วๆเอานะเปียว
ค่ะ
ก็เมนูนี้คืออูนังิไทยแลนด์ใช่ไหม <laughs> ขั้นตอนการหมักก็หมักแบบไทยๆเนี่ยนะ
ค่ะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็ใส่ผงขมิ้นนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่
หมักเป็นเครื่องหมักแบบนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเรามีน้ำที่ใช้สำหรับทาตอนใกล้สุกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ ไปทีละขั้นตอนครับ ก็เมนูนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เราเองก็ไม่ได้ชำนาญอะไรครับแค่อยากลองเฉยๆมี คอมเมนต์เยอะเหลือเกินอ่ะอยากให้ย่างญี่ปุ่นย่างญี่ปุ่นก็ จัดได้ประมาณเนี้ยนะเปียว
ค่ะ
เราหมักปลาไหลเนี่ยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยผงหมักก็แบบนี้เนาะที่เปียวเขาเอามาลองเนี่ยเขาเรียกต้นขาใช่ไหมเปียว
ใช่ค่ะ
เพื่อหนังปลาไหลจะได้ไม่ติดกับแผงย่างใช่ป่ะ
ใช่
ปกติญี่ปุ่นเวลาเขาย่างก็จะเสียบ ลวดเหล็กและย่างเนาะแต่ของเราก็เลเวลไม่ถึงครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ประยุกต์เอาบ้านเราใช้ต้นขาได้หรือว่าต้นตะไคร้ก็ได้นะเปียว
ค่ะ
ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับผม ระหว่างย่างปลาไหลเรื่อยๆเนี่ยมาดูน้ำที่เราจะใช้ทากันหน่อยนะ น้ำใช้ทานี่แล้วก็ ซีอิ๊วครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียว ผงชูรส แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลครับ ผสมรวมๆกันให้เป็นน้ำเหนียวๆแบบนี้นี่ แล้วก็ใส่งาลงไปหน่อยครับ ก็ ง่ายๆสไตล์ไทยแลนด์นะเนาะ <laughs> จะเป็นหน้าตายังไงก็รอลุ้นกันเรื่อยๆครับนี่ หน้าตาเริ่มมาแล้วนะเปียว
ค่ะ
<laughs> นี่ครับ ย่างช้าๆให้สุกเรื่อยๆหอมๆเนี่ย พริก แม่น่ากินใช้เล่นเหมือนกันนะเปียวนะ <laughs> หอมด้วยเครื่องสมุนไพรไทยอะนะ
กลิ่นหอม ใช่ค่ะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยดำครับ ย่างกันเพลินๆหน้าสตูดิโอครับ รถวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลานะเปียว <laughs> ได้บรรยากาศพื้นบ้านครับนี่ ว้าวดูครับทุกคน นี่ ความเหมือนมันอยู่ตรงนี้นะเปียว
ใช่ค่ะ <chuckles>
ทาครับน้ำราดช่ำๆก็ต้องรอให้ใกล้ๆสุกก่อนนะเปียวเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ย่างไปเรื่อยๆครับ
ใช่
แม่น่ากินเฉยเลยแบบนี้ เราจะทาและก็ย่างไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆครับทั้งสองด้านเลย แต่ว่าถ้าใครจะย่างแบบนี้พอเวลาทาน้ำซอสไปแล้วเนี่ย ให้ อย่าเผลอนะมันจะไหม้ง่ายเพราะว่าน้ำซอสมันมีน้ำตาลนะเปียวนะ
ใช่ค่ะ
ต้องทาแล้วค่อยๆพลิกค่อยๆกลับไวๆครับอย่าย่างทิ้งไว้นาน น้ำตาลมันจะไหม้ เนี่ยใช้ ต้นขาวางแล้วหนังมันจะไม่เสียไม่ติดแผงย่างนะเปียวนะ
ใช่ค่ะ
มันจะสวยครับ โอเค ได้แบบนี้ก็ทาอีกนะเปียวเนาะ
ค่ะ
โอ้ยน่ากินครับน่ากิน <laughs> พลิกอีกครับ นี่ จากนั้นทำไงต่อ
ทาอีกรอบค่ะ
รอบนี้เราสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ซอสต้องฉ่ำๆครับสไตล์อุนางิ
<chuckles>
นี่ ชุดแรกก็เสร็จแล้วใช่ไหมเปียว
ค่ะ
แหม่ร้อนๆครับช่ำๆ โอ้โห นี่ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ ปลาไหลนาย่างญี่ปุ่นหรือว่าอูนางิไทยแลนด์เดี๋ยวมาลองชิมกันครับผม มานะเปียวลองสิ <laughs> ทำเสร็จก็ต้องกินเนาะไหนดูดิเนื้อชัดๆนี่อ่ะลองตัดออกมาดูหน่อย ราดซอสฉ่ำๆครับ ปลาไหลตัวใหญ่อะว่าไง
นี่
เอาเนี่ยแหละคำนี้เลยเอา อ่ะช้าๆ ผู้สาวกินอะไรนะ
กินเอียน
กินเอียนกินเอียนญี่ปุ่น <laughs> อ่ะเอาเลย
นี่ อือหือ
มันรู้สึกก็คือหมักย่างแบบไทยๆอะเนาะรสชาติแล้วก็คุ้นเคย เราจะเน้นเอา เครื่องเทศไทยเนาะมาหมักย่างแล้วกันก็ออกให้มันเราจินตนาการว่าอุนางิญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ออกซอสหวานๆเนาะแล้วก็ปรุงให้มันออกหวานตามเขาแค่นั้นเองครับ อ่ะอีกสักคำเหรอ ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ค่ะ
เรียกร้องกันมาเยอะครับเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านปลาไหลญี่ปุ่นนะเนาะ เอาตามที่เรามีนี่แหละอ่ะ
ทั้งคำเลย
เอา กินเลยครับ <laughs> ทั้งคำตัดไม่ขาดเอาทั้งคำเลยนะ เอา อร่อยใช่ไหมอันไหนเดี๋ยวขอลองมั่ง เอาตรงไหนดี
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ชิ้นใหญ่อะ
<laughs>
เมนูนี้ทุกคนก็อยากลองนะครับเดี๋ยวลองด้วยกันหมดเนี่ยแหละที่ไปดักๆมาด้วยกันเนี่ยเนาะ นี่ ต้องตัดเลี่ยนด้วย หอมใหญ่หน่อย เขือเทศ อ่ะ มาครับลอง นี่แหละมันรสอย่างนี้แหละปลาไหลญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวไว้มีวาสนาไปกินเราก็จะรู้รสแล้วว่ามันเป็นยังไงเราก็จะมาทำให้ดูถูกครับ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือนี่แหละรสชาตินี่แหละ หวานมันเค็ม
หอมซอส
หอมซอสหอม รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ใช่
อร่อยครับก็เมนูนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ เรียกร้องให้ทำกันเยอะมากๆนะเปียว
ใช่ค่ะ
เราก็ตัดสินใจทำให้แล้วทีหนึ่งนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับการหาวัตถุดิบพื้นบ้านเรามาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ลาไปด้วยอูนางิไทยแลนด์ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย